Zile, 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 zile eu alerg, iar mile, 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 mile pe Maidan pentru tine, tine, să-ți dau un dar, dar cel mai de preț, dar
ยินดีด้วยครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ GuyTube Channel อีกแล้วนะครับผมนะ วันนี้ผมก็จะมาให้ดูไก่แจ้ครับผมที่ผมเลี้ยงไว้นะครับผม ที่นี่ก็คือที่นครนะครับผมนครศรีธรรมราชนะครับผม อันนี้ก็เป็นสวนของผมนะครับผมสวนมังคุดนะครับผม แล้วก็ผมก็เลี้ยงพวกไก่แจ้ไว้นะครับผมนะ เป็นไก่แจ้สวยงามแล้วก็ไก่ป่านะครับผมไอตัวสีน้ำตาลนะครับผมที่เดินอยู่ครับ เป็นไก่ป่าครับผมตัวผู้นะครับผม ตอนนี้ก็ยังเด็กอยู่นะครับผมตอนนี้ อันนี้ก็เป็นไก่แจ้ครับผม ไก่แจ้สีขาวขาสั้นนะครับผม เดี๋ยวผมให้ดูไก่แจ้ตัวเมียครับผม เอ้ยไม่ได้ไก่ป่าตัวเมียครับผม ไม่รู้มันเดินไปไหนแล้วครับ เดินอยู่แถวนี้ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นหมาผมครับผม เวลลี่นะผม มันชื่อว่าวิลลี่นะครับผมนะ อันนู้นก็จะเป็นไก่นะครับผม แม่ลูกอ่อนนะครับผม หกตัวนะครับผม นี่ครับผม อันนู้นเป็นไก่แจ้ขา ขากลางครับผม เนี่ยผม มีก็หลายตัวอยู่นะครับผม ไอตัวสีดำนะครับผม จะเป็นจ่าฝูงนะครับผมนะ จ่าฝูงของที่นี่นะครับผม เนี่ยผม มีหลายตัวอยู่ครับผม แล้วก็ที่นอนของมันก็จะเป็นต้นไม้ครับผม ต้นมังคุดนะครับผม เนี่ยครับที่ผมทำบันไดไว้นะครับ เนี่ยครับมันบินขึ้นไปนอนนะครับผม จากถ้า เอฟ ซี ตัวจริงนะครับผม ใครจำตอนที่แล้วได้มั่งครับ เป็นไก่แจ้พวกนี้ครับผม มันนอนอยู่ที่ต้นอะไรวะ ต้นเงาะนะครับผม ซึ่งมันจะอยู่หน้าบ้านนะครับผมตรงนู้น ซึ่งตอนนี้เราก็อะไรอะ ตัดไปแล้วนะครับผม ตัดต้นเงาะตรงนั้น แล้วก็ให้มันมันมานอนตรงนี้ครับผม ให้มันมานอนหลังบ้านนะครับผมนะ นี่ครับผม เนี่ยผม วิลลี่ครับผม <laughs> มันเห่านะครับผม ไม่รู้ตัวอะไรกัดหลังมันนะครับผม น่าเป็นเห็บ เนี่ยผม เราพาไปดูไก่แจ้ครับผม อันนี้ก็เป็นคอกไก่ของลุงนะครับผมนะ อันนี้ไก่แจ้ผมก็จะเลี้ยงแบบธรรมชาตินะครับผม ให้มันนอนตามต้นไม้ประมาณนี้ครับผมนี่ครับ อันนี้ก็เป็นไก่แจ้ครับผมนี่ครับ นี่ครับ นะผม หมาผมครับ มาไปเห่าใครก็ไม่รู้ครับผม เนี่ยผม ตัวเมียก็จะมี หลายตัวอยู่ครับผมตัวผู้ก็จะมากหน่อยครับผมนี่ครับผม นี่ครับ เดี๋ยวจะพาไปดูไก่แจ้กับลูกๆมันนะครับผม อยู่ไหนแล้ววะ นี่ครับผมอยู่นี่ ไอตัวสีขาวนี่ครับผมผมเพิ่งเอามานะครับผม จะเป็นตัวผู้ครับ ผมตั้งชื่อแล้วนะครับผมชื่อว่าอลิซาเบธนะครับผม <laughs> นะครับผมอลิซาเบธนะครับผม อันนี้ก็เป็นตัวเมียนะครับผม อันนี้ก็เป็นไก่ครับผม ไก่แจ้ กับลูกๆครับผม ลูกมันมีหกตัวครับผมเนี่ยครับผม เพิ่งออกมาได้ประมาณสี่ห้าวันแล้วนะครับผมนะ เนี่ยผมแข็งแรงมากนะครับ <coughs> พอมันออกผมก็ปล่อยเลยนะผมปล่อยตามธรรมชาตินะครับผม เดี๋ยวผมจะให้ไปดูครับผมหลังห้องน้ำนะครับผม มันจะมีตัวหนึ่ง ฟักอยู่นะครับผม เดี๋ยวจะไปดูกันเลยครับผมว่า แมวฟักอยู่ไหมครับผม ไปดูกันเลย เนี่ยผมเราก็จะมาอยู่หลังห้องน้ำมันแล้วนะครับผมเนี่ยจะเป็นแม่ไก่นะครับผม กำลังกกลูกอยู่เลยนะครับผมเนี่ยครับ หลังห้องน้ำนี่จะรกๆหน่อยนะครับผมนะ เนี่ยผม นอนกกลูกมันอยู่นะครับผม ไม่รู้ว่ามีกี่ฟองนะครับผม เดี๋ยวก็จะมาถ่ายตอนที่มันออก นะครับผม ตอนที่ลูกไก่ออกจากไข่นะครับผม ตรงนู้นก็จะเป็น ผักนะครับผมมะนาว มะม่วงนะครับผมอันนี้ก็จะเป็น อะไรอะไรไม่รู้ว่าต้นอะไรไม่รู้มันขึ้นมาครับผม อันนี้ก็จะเป็นสวนนะครับผมสวนมังคุด ของผมเองนะครับผมนะ นี่ครับผม เพิ่งตัดหญ้าไปนะครับ นี่ครับ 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 นี่นะครับไทย เอฟ ซี ตัวจริงครับผมแต่จำได้ครับผมว่าตรงนี้จะเป็น จะเป็นอะไร ต้นเงาะครับผมอยู่ตรงนี้นะผม จะอยู่ตรงนี้ แต่ตอนนี้ถูก ตัดไปแล้วครับผม นะครับ เนี่ยผมผมจะถ่ายแบบนี้ครับผม ถ้าใครจำได้ครับผม เอฟ ซี ตอนแรกๆผมเนี่ยครับตรงนี้ครับ นี่ครับผมจะถ่ายตรงนี้นะครับ ว่าไก่แจ้มานอนตรงนี้ครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นคลิปให้ดูนะครับผมนะ อันนู้นก็จะเป็น ต้น มะละกอครับผมนะครับ อันนี้ก็เป็นทางเข้าครับผมทางเข้าบ้าน นะครับ นี่ครับ โอเคครับงั้นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด ซับสไครบ์ กับช่องผมด้วยนะครับผมสวัสดีครับ